โอเค สวัสดีครับนะครับพี่ๆ วันนี้ผมได้เหรียญรุ่นนี้นี่สร้างน้อยมากเลยนะครับ เป็นเหรียญเนื้อสามกษัตริย์ เนื้อ 3K นะครับ เป็นบล็อกแสงซ้อนหลวงปู่เจียมนะครับพี่ๆ เป็นบล็อกแสงซ้อนหลวงปู่เจียมนะครับ เป็นบล็อกรุ่นแรก นี่อันนี้กรอบทองไมคอนนะครับ ทองไมคอนไม่ใช่ทองแท้แต่เขาเลี่ยมมาแบบนี้นะครับ เป็นเฮียท่านหนึ่งที่ขออนุญาตหลวงปู่เจียมจัดสร้างบล็อกนี้ สร้างเขาบอกว่ามีจัดสร้างประมาณ100องค์นะครับ100องค์หรือประมาณ300องค์ไม่เกินนี้ ตอนนี้ถ้าจะจำไม่ผิดเฮียน่าจะหมดบุญแล้วนะแล้วลูกหลานเราออกมาขายนะครับเนี่ยมีการจัดสร้างจริงๆนะครับเขาการันตีขึ้นมาแล้วเป็นเนื้อสามกษัตริย์ 3K นะครับ 3K หลวงปู่เจียมเนื้อสามกษัตริย์สร้างหลักร้อยเหรียญนะครับ ปีนะไม่ใช่บล็อกด้วยกันกับปี 18นะครับ แต่เป็นบล็อกน่าจะ2กว่า2ถึง30นะครับ ผมไปสืบมาให้แล้วสืบขอบตรงขอบตัดนี้ได้หมดนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่แกะเดี๋ยวผมจะแกะไปเลี่ยมให้ดูตอนนี้ผมลงให้ชมก่อนนะครับเผื่อมีพี่ๆท่านไหนสนใจอยากได้ทักไปเลยนะครับ สร้างหลักร้อยเหรียญหลักร้อยเหรียญนะครับ แต่ก่อนราคาประมาณ 9,000 ถึง 10,000 แต่ตอนนี้ผมขายไม่แพงนะ ทักไปได้ผมแบ่งปันเบาๆนะครับพี่ๆผมแบ่งปันเบาๆนะครับ เดิมๆผมประกันแท้ให้ไม่ต้องกลัวผมประกันแท้ให้นะครับ องค์นี้ผมประกันแท้ให้นะครับ แท้ทุกสนามไปเช็คทุกเซียนได้หลวงปู่เจียมนะครับ สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ สนใจก็สอบถามมาเข้ามาได้เลยครับ ช่วงนี้ผมลงคลิปบ่อยๆหน่อยเพราะผมจะว่างในวันอาทิตย์นะครับพี่ๆผมจะลงคลิปนำๆไว้ให้ลูกค้าหรือให้พี่ๆที่เป็นที่รับชมอยู่ ให้ได้เข้ามาเสนอเช่าหาวัตถุมงคลหลวงปู่เจียมหลวงปู่หงหลวงพ่อไปที่ผมลงทุกหลวงพ่อนะครับที่ผมลงไป ต้องขอขอบคุณพี่ๆที่กดรับชมกดเข้ามาเช่าหาวัตถุมงคลหลวงพ่อไปหลวงปู่เจียมหลวงปู่หงกับผมนะครับก็ขอขอบคุณด้วยครับ ID ไลน์ผมคือ MEE141991 หรือโทร 0843243368 นะครับพี่ๆโอเคครับผม